All right. Here's some cheese bread.
Happy Valentine's Day.
วันนี้เราไปไหนคะ
น้ำหนู
<laughs>
I got this. Oh, there's somebody behind you already. You get your seatbelt on?
Yeah.
Good.
ตกเยอะแล้วค่ะ
ไม่ไม่ทำมันปัตตาวี
ใช่ค่ะลูก
ปัตตาวี
ตกเยอะขึ้นอีกค่ะทุกคนคืนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ
ดูเห็นไหมมันมาตรงเมโทรโนนอะไร
ใช่แล้วลูก ลูกค้าตกเยอะเลยค่ะ ดูดูตก โอ้ทุกคนคะ เรามาสำรวจกันกลางคืนนะคะ ตอนนี้ตกหนาขึ้นมาแล้ว มองไม่เห็นอะไรแล้ว ตกหนาแล้วค่ะทุกคน โอ้โอ้ดูแล้ว โอ้จมรองเท้าแล้ว ตกหนามากๆเลยอ่ะ น้องชีล่า <laughs> ตามแม่มาตรงนี้ โอ้ยคุณเนสหนาขึ้นมาจะถึงขาแล้วอ่ะ โอ้โอ้ยนี่คือตอนกลางคืนนะคะทุกคน
หนูว่าเราทำนี่เราทำ snowman snow นี้ได้
ใช่เหรอคะ
ถามน้องว่าเดี๋ยวมอนี่เราไปเล่น
โอ้ย
snowman
ทุกคน นี่คือกลางคืนนะทุกคน เรามาสำรวจกันตอนกลางคืนหลังบ้านน่ะ ทุกคนดูโอ้ยเดี๋ยวกล้องปิดกล้องหน่อย ลูกคะ รถของน้องมองไม่เห็นแล้ว
ป้าป้ารถรถ snow snow ป้าป้า
น้องเจล่า snow เข้าในเท้าน้องหรือเปล่า น้องต้องเดินดีๆเฮ้ย นี่ค่ะทุกคน โอ้ทุกคนคะ เรามาสำรวจ snow กัน ตอนกลางคืนน้องเจล่ารอแม่ด้วย เดี๋ยวไป ไปลงไป ไปค่ะ ระวังลื่นตรงนี้นะลูก โอ้
หนูเห็นไลท์ไม่ได้เยว
เห็นไม่ได้แล้วบนไลฟ์ของเรา อ๋อ ทุกคนคะดาลัด นี่คือดาลัดค่ะทุกคน Oh my goodness โอ้ยพัดพัดลมพัด
น้ำมันนี่
หนาวเหรอลูก แม่จะมาสำรวจตรงนี้
นี่นะหาหมูเดี๋ยวไปที่ตัว
ค่ะ
นี้แบบนี้
ทุกคนคะ นี่ค่ะทุกคน โอ้ย snow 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 ตอนกลางคืน โอ้ย ถ้าไม่ใส่ถุงมือหรือว่า
วิ่งช้าน้องน้องไหม
ถุงเท้านี่แบบว่า
รีรีรีซี
<laughs> เห็นเด็กอะไรเต้นอยู่ <laughs> ทุกคน มองไม่เห็นทางเดินเลยค่ะ มองไม่เห็นเลยทางเดินเนี่ย
นี่ไม่รู้ฮะว่าแม่น้องไม่ไม่ช้า
คะ คะ
This is my first time.
Yeah, your first time.
No, no see no no ไม่ see snow before, big one before.
ใช่
Hmm.
อันนี้ครั้งแรกของน้องเลย เราเยอะมาก ตกเยอะมากค่ะ
เราเห็นชัดมาได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาเล่น <laughs> พรุ่งนี้มาเล่น snowball กับพ่อโอเค
Snow, why don't you mean nothing there? No, no, I, I know it inside here.
โอเค เดี๋ยวแม่
Very cool.
ทุกคนดู ทุกคนดู ขาวแบบนี้เลยอ่ะทุกคน ต้องเก็บภาพไว้ค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวฤดูร้อนมาเนาะ เดี๋ยวฤดูร้อนมาเราจะได้ดูว่าเป็นยังไง ฮ่านี่ก็น้องอย่าหนาวไหม โอ้ย
โอ้ไหนดอกไม้เราไม่เห็น
อุ้ยนี่กลายเป็นดอกไม้เลย ดอกไม้สโนว์